สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคิดและตัดสินใจแล้วว่า ขอดูตัวเขาก่อนนะ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ เมษ สิงห์ ธนู เมถุน มังกร เมษ สิงห์ ธนู เมถุน มังกร เป็นคนดื่มเก่ง เป็นคนเข้าสังคมเก่ง เป็นคนที่ มีหน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง งานของเขาอาจจะจำเป็นที่ต้องพบปะผู้คนหรือว่า เข้าสังคมอยู่บ่อยๆอ่ะ คือประมาณว่าต้องหา connection อะนะคะ แล้วก็ เป็นคนมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง ดูแลคนอื่น ได้ดี ดูแลตัวเองก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง มีอารมณ์ขันร่าเริงสดใส อารมณ์ดี ปาร์ตี้เก่งนะคนนี้ ดื่มเก่ง ชอบดื่ม แล้วก็ อาจจะมีในเรื่องของชีพจรลงเท้า คือต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ ไปนู่นไปนี่อาจจะด้วยหน้าที่การงานด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของเขากับคุณเป็นยังไง เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันมานานนะ เหมือนคบหากันมานาน หรือถ้าเป็นคนคุยก็คุยกันมานานแหละ แต่ว่า ด้วยความที่ ต่างคนต่างมีอีโก้หรือว่าต่างไม่ยอมกันอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์มันก็มีเยอะ ณ ตอนนี้เวลานี้คุณกับเขา เลิกลากัน จบความสัมพันธ์กัน หรือไม่คุยกันน่ะ เป็นภาวะที่นิ่งเงียบไม่คุยอย่างเงี้ย หรือว่าห่างๆกันมากๆแล้วนะคะ อ่ะทีนี้เขาคิดและตัดสินใจแล้วว่าเขาจะ ทำอะไรยังไงกับคุณไหนขอดูสิ ตอนนี้เขาคิดว่าตัวเขาเองอะยังคิดถึงคุณอยู่ยังตัดคุณไม่ขาดยังมีความอาลัยอาวรณ์คุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากที่จะ ทำความสัมพันธ์เนี้ยให้มันดีขึ้น ถ้าเมื่อก่อนเขา ไม่แคร์คุณไม่สนใจคุณเขาก็จะแคร์คุณให้มากขึ้น นะคะเหมือนตอบแทนความดีของคุณอะไรอย่างนี้ด้วยหรือพยายามที่จะเอาใจใส่คุณมากขึ้นดูแลคุณมากขึ้นดีกับคุณมากขึ้น ให้ในสิ่งที่ควรจะให้หรือที่คิดว่าเมื่อก่อนไม่เคยทำอะไรให้คุณเลยก็อยากจะทำให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแล้วเนี่ยยังต้องการอยู่ยังต้องการคุณยังมี passion กับคุณอยู่ โอเค ในเร็วๆนี้มีโอกาสที่เขาจะติดต่อคุณมานะคะหรือจะมีการสื่อสาร ระหว่างคุณกับเขาอะ คือตัวเขาอะมันจะเป็นอารมณ์แบบ ไม่ได้ตั้งใจนะคือประมาณว่าอาจจะเป็นจังหวะที่กำลังคิดถึงมากๆอยู่ๆวันหนึ่งเอ้ยวันนี้คิดถึงคุณมากจนแบบจนทนไม่ไหวอะอยู่ๆก็ พิมพ์ข้อความส่งมาหรือไม่ก็โทรหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Magician นี่คือเทพแห่งการสื่อสารนะคนนี้นะ ภายในเดือนมิถุนายน ภายในเดือนมิถุนายนช่วงกลางคืนจะมีเปอร์เซ็นต์สูง ที่เขาจะติดต่อมา เอาจริงๆมันอาจจะดูเหมือนแบบเป็นอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ส่วนลึกในใจเขาจริงๆอ่ะคือเขาก็อยากคุยกับคุณอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาก็ยังมีความคิดถึงยังอาลัยอาวรณ์ยังตัดคุณไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ก็ไม่ได้ plan ว่าจะต้องคุยวันไหนเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้ทุกอย่างมันก็เหมือนแบบเป็นไปตามอารมณ์เป็นไปตามความรู้สึกเลย พออยากคุยมากๆก็ทักมาคุย ตัวเขาเองอ่ะลึกๆอ่ะเขายังมองว่าคุณเป็นแฟนเป็นคนรักของเขาอยู่นะคะยังเป็นคนที่เขาให้ความสนใจยังเป็นคนที่เขารู้สึกดีรู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ย ยังมีความเสน่หากับคุณอยู่นั่นแหละลึกๆในใจ เนี่ย เขาเหมือนแบบไปคิดมาดีแล้วนะว่ายังไงเขาก็คงต้องกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คือการตัดสินใจของเขาครั้งนี้ไม่ได้แบบมาด้วย ไม่ได้มาด้วยความรู้สึก หรืออารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ แต่เขาเหมือนไปคิดตอนที่เขาได้ห่างกับคุณ ได้อยู่คนเดียว ได้ใช้เวลาเงียบๆคนเดียวอะมันตกผลึก มันได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วว่า เขายังไม่อยากจบ ไม่อยากให้มันจบแบบนี้ ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต นะคะ ยังอยากไปต่อ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย คุณก็ตรงใจก็ตอบโจทย์เขาเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไม่ยังมองไม่เห็นว่าจะมีใครดีเท่าคุณนะ คุณก็ถือว่า ได้อยู่นะ <laughs> เนี่ยเขาตัดสินใจว่าเขาจะลุยอีกครั้งหนึ่ง นะ จะพยายามอีกครั้งหนึ่งพยายามที่จะแก้ไขปัญหาที่มันมีอยู่อะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้มันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะหนักจนแบบท้อแท้ เช่น คุณกับเขาเข้ากันไม่ได้ มันมีปัญหาหลายอย่างแบบจุกจิกจุกจิก บางคนมีเรื่องระยะทาง บางคนมีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน คุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่ลงตัว นิสัยเข้ากันไม่ได้ หรือว่าครอบครัวเขาไม่ชอบครอบครัวคุณ ชอบครอบครัวคุณไม่ชอบเขาอะไรแบบเนี้ย คือมันเหมือนหลายอย่างอะค่ะ เนี่ยปัจจัยหลายอย่างมันเข้ามาทีเดียวจนตอนแรกเห็นไหมเป็น10ดาบ มันเหมือนแบบว่า มันเหนื่อยจังเลยอะมันยากจังเลย มันทุกข์ทรมานจังเลย ยอมแพ้ละ แบบไม่ไหวแล้ว หมดเรี่ยวหมดแรง อะไรอย่างนี้ แต่นะตอนเนี้ยสิ่งที่เขาคิดและตัดสินใจก็คือเขาพร้อมจะสู้อีกครั้งเห็นไหม พร้อมจะลงสนามรบ พร้อมจะลุยอีกครั้งหนึ่ง คือฮึดสู้ เก้าไม้นี่คือเหนื่อยมากนะ เอาจริงๆแล้ว เหนื่อยมากแต่ว่ายังไม่ยอมแพ้ แนวโน้มนะคะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์น่ะ ตอนนี้มันยัง 50-50 อยู่ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจร่วม ระหว่างคุณกับเขานะคะ คือผลมันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะ เอาเป็นว่าเขาอ่ะ ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดคือเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุด เขาจะลองสู้อีกครั้งหนึ่ง ลองให้โอกาสตัวเอง ลองให้โอกาสคุณ ลองสู้ ลองแก้ไขปัญหาที่มันมีอยู่อีกครั้งหนึ่งนะ ผลลัพธ์มันจะออกเป็นยังไงยังไม่รู้ เพียงแต่ว่าแนวโน้มเนี่ย เอาจริงๆมันมีโอกาสที่จะไปกันได้ยาว อยู่กันได้นานนะคะ ถ้าร่วมมือกัน ถ้าช่วยกัน เช่นถ้าสมมุติมันมีปัญหาในเรื่องของนิสัยใจคอ มันก็ต้องปรับกันคนละครึ่ง ช่วยกันปรับ ช่วยกันแก้ ไม่ใช่ว่าเขาแบบ จะสู้อยู่ฝ่ายเดียว แต่คุณจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย มันก็ยาก มันก็ไปต่อไม่ได้ ที่มันยังขึ้นเป็นสองดาบอยู่อะ นั่นหมายความว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่ ทั้งสองฝ่าย มันยังไม่สามารถสรุปได้ในตอนนี้ เพราะถ้าทางฝั่งเขาโอเค แน่นอน เขาตั้งใจแล้วว่าเขาจะทำ เขาจะสู้ เขาจะแก้ไข เพราะยังไม่อยากเสียคุณไป ยังไม่อยากจบ แต่ฝั่งคุณล่ะ คุณอาจจะยังไม่อยากจบกับเขา แต่ถ้าคุณไม่อยากจบแต่ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมแก้ มันก็ไปต่อกันยากนะ อ่ะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกอยากจะเตือนเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ไหม เห็นไหม ความรู้สึกดีๆมันยังมีให้กันอยู่นะคะ เขายังรักคุณอยู่ แล้วคุณเองเนี่ยก็น่าจะยังรักเขาอยู่แหละ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ยังมีความรัก เดี๋ยวเขาจะมา เขาเรียกว่าอะไร แสดงความรู้สึกหรือบอกความรู้สึกกับคุณ มีการพูดคุย เห็นไหมเทียนอันเนี้ยมันเหมือนดับไปแล้วนะ มันดับไปแล้วแต่ว่า ควันมันยังมีอยู่ มันหมายถึงสายใยเยื่อใยที่มันยังไม่หมดอ่ะ มันยังไม่ดับ แบบสนิท ต่อให้คุณกับเขาจะเลิกกันไปแล้ว หรือห่างกันไปนานแค่ไหนแล้ว มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้ว แต่มันยังเป็นไปได้อยู่นะ เพราะความรู้สึกมันยังมีให้กันอยู่นะคะ แล้วมือที่เนี่ยเห็นไหม มันยังไม่ยอมปล่อย มือยังไม่ยอมปล่อย ยังประคับประคองอยู่ อันเนี้ย หมายถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างหนักนะ ความสัมพันธ์นี้ พร้อมที่จะแบกไหม พร้อมที่จะสู้ไหม พร้อมที่จะรับไหม ต้องยอมรับแรงกดดัน ยอมรับ ว่าต้องเผชิญกับปัญหา อีกเยอะ นะคะ มันไม่ได้บาง ไม่ได้เบา ไม่ได้เรียบง่าย ต่อให้กลับมาคืนดีกัน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ก็ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเรียบง่าย สวยหรู หรือว่าหวานชื่น คือปัญหามันก็ยังอยู่แหละ การกลับมาเนี่ย กลับมาเพื่อช่วยกันแก้ปัญหานะ ไม่ใช่กลับมาแล้วคุณจะคาดหวังว่า มันจะดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย คือมันดีกว่าเดิมได้ แต่คุณกับเขาอะต้องช่วยกัน นะคะ เนี่ยปัญหามันยังอยู่ มันยังต้องแบก อยู่ ยังต้องแบกเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ